บัดนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ สิบแปด ข้าพเจ้าวิชดา โตไปบุญ ขอเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อริยเจ้าบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังฆัง นะมามิ บทสวดที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเกหิ ธารมาโน ทานิ ปารมีหิ จาทิสติ ยาวชีวัง อะระหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง อะระหัโต ปูเชมิ อรัตตยะธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม บทชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาสุ อัจฉตาโทเววตาสัมมัง มุริกราชสุนันตุโม สังฆโมคะลัง สังเคกามิจรูเปติกัจจเรจันทวิเควิมาเนติเประเกจะคะตะโววังเคเคหะวัตุมิเขเตกุมาจยันตุเทวาทะละเวสเมยะคะคัมมนาติรันตาตันติกิยังโมลีวตาลังสาโตโมเมสุนันตุธรรมะทวนาโรอายัมมตันตาคัมมะทวนากาลุอายัมมตันตาคัมมะทวนากาลุอายัมมตันตา บทสวดที่ที่สี่บทสวดอุปนาคาคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปนะถาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิยคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชโสติเมหุนตุสัพพะนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจะเตนะโสติเมหุนตุสัพพะนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทาบทสวดที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนาคคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสาลีจะจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตาลีสีลจิติเอตังสเมติสรณังรัตนตัญญาวรังสัมมาสโมรติตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตะคุณโยคนวะสัมปตังอสุมิตยันทิปิตาเทวยถาตีลังเทเอกังวินาตทิตะ เลสะมะสัมภะเวนะโลเกตถาจิจะจิเรนะปา ตุภูตังสัมภีระญาณวิสยังอติทุสสัทถังวิญญูหิปัจฉิตะชเนหิวินวิ ยัญญรูปังโลกังหิเกหิจิ กะกันจุปะรัปภะนียัง เกสัญจิสุจิวิชิตังคุณกายตายะนะเมหิเยวะชนะตายะสุ วิสุตัมปิสมุปัสสตังนมัสสิสุทะปสาทะฐานังบุญญติกานะมะสมุตมะมุยะภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานังปุชานะเหสุปรมังอภิปูชเนยยังนิพพานัจจิยาบุปนิสัสัทถังสัมมากิเลสมะละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะกุสเลหุปะเส วนียังปาเลหิจาปิสารนังขมะนียะเมวะตัสมาหิตังติสารนัง สารนังคะตัมหะลันติงทีวัง ชะเน ชนะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนะจิตตาตัถะนุปาวิจาริยาสทารตาจะบุญเนนะสัทธสุกะเตนะสุถีภะ เวมุเตเชนะตัสสะจะปะทะสทาปิสุวันติโหนตุเยเจถะธัมมวินะยัมหิ ปะมานะภูโตโลกุตตลาภิสมโยนิยโตสุโมกชังตัสโสปะนิสยะจา ยายะ หะยัมปิโหนตุ วัตถุตะเยปะริจิโตสุปสาทะกาโลบทที่แปดนะมะกะลาสิทธิยาโยจักกุมาโมหะปลาปะกันทาสามังวะพุทโธสุปโตวิมุตโตปารัสสะปัสสาวิมุจยันโตปาเปติเขมังชันตังวิเนยยังพุทธังวรันตังสีตานามามิโลกัสสนากัญจาริยานากัญจาตันเตชะสาเตชยติจโหนตุสัพพันตราจาวินันสเมตุธัมโมชัยโชโยวิทัสสะสะสะโสทัสเสติโลกถาสวิสุทธิมังคานิยานิกังธรรมวัตพทาลีสาตโวโหสันติกโลสุชินโนธัมมังวรันตังสีสานามามิโมหปทาทาอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตราจาวินาสเมนตุสัพพมเสนาสุตานุโยโคโลกัสสปะปูปะเชสเชตาสันโตสยังสันตินิโยกะ จะสวาคาตธัมมังวิจังตังกโรติสังฆังวรันตังสีสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีรสิจิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตราจายาวินันสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนะโมกาลัสอัฏฐคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมาสาสวาคาตเสวะเตนิทานะโมมาสังฆาสะปิวิสุทธิยตจิจิโนนะโมโอมัตตาคารัสสะรัตนะตยะสสาสุขังนะโมโอคมาติตัสสะตัสสะวัตถุตยะสปินะโมกาลวะเปวะนุวิคัจจตุปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะสุวันติโหนตุสัพพะนะโมกาลาสเตเชนะวิธีหิโหมิเตชวา บทสวดที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภวา สักเกสุวิหารติ กติวัตถุวเน มหาวเน มหัตตาภิกขุสาเนรันทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตสเปเหวะหันตหิตาตาเรโลกตาตุเทวตาเยกุเยนะสันติปตะหนติทวันตังทัตนายภิกขุสังฆัญญาอัตโขจตุนะสุทาวาสกายิกานังเทวานังอัตตะโหสิอายังโขภควาสเกวิหารติกติลาวัตถุสิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังฆเรันทิงปัญญามเตภิกขุสเตสเปเหระหันตหิทัสสะเรโลกตาตุเทวตาเยกุเยนะสันติปิตาโหนติพระวันตังกัตนายภิกขุสังฆัญจะอายัมโนนะปยามปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยะมาอุปสังวิตวาภคโตสันติเกปัญเจคาตาปาเสยยามาติอาตโขตาเทวตาเสยยาตติมังพลวาปุริโสสัมมิสิตวังพาหังปัสสะเจยปัสสะทิตังวาปะหังสัมมิเจยะเอวเมสุทาวาเสตุเทเวสุอันตริยังปะกันโตปุระโตปะตุหังสุอัตโขตาเทวตาปันโตสันติเก อภิวหตวาเอกมันตังอังคังสุเอกตมันตังทิตาโคเอกเทวตาวันโตสันติอิมังคาถาอาภาสิตมโยปวนะเสลิงเทวากายาวมาคตาอาคตัมหาวิมังคามังยังทักษิเนยะอปราชิตักขมันเตตะโกอปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิตาลภิกขโวสัมมาทังหังสุจิตตังอัตโนอุจุกามะกังสุตาวะตติเนตาหิฆาเหตวะอิตาลีอายะขันติตาติตาติอตโกอปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิเจตวาขีรังเจตวาปะขีรังอินทขีรังโอธรรมันมหิทาเตจรันติสุทาวะมาลาสุ จักขุมันตาสุทันตาสุสุนังคาเตตโกอปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสีเยเกจิทุตังสานังคตาเสนาเตคามิสันติอภารเยภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวากายังปริบูเรสันติติอตโกอปภิกขุมันเตติเจปุเยนะภิกขเวทัสเสตุโลกธาตุเทวตาสันติเกปโหนติภ ตหากตังทัตนายะภิกขุสังฆันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิวันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาเหสุง เสยยาถาปิไมหังเอตระเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภวันตานังเอตระมาเยเทวตาสันติปติตาภวิสันติ เสยยาถาติไมหังเอตระเหอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกานังเทสีสามิภิกขเวเทยกานังนามามิตังสุนาถาสาตุกังนะมัสสิกโลปวิสันนิเอวังพันเตติโขภิกขุภควโตปัญจโสเอตะทโวจะ สิโลกมานานุกัสสามิยะถาภุมาตถาปิตาเยสิตาเสขพลังปหิตตาสมาหิตาภูถุสีหารวัสีนาโอมหาสาทิสัมมุโนโอทาตมหสาสุทาวิปนันตานาวิดาปิญโยจะปัญจตเสตตวาวเนกปิตวัตเตตวัน อามันตยีสถาสาวเกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาทภิกโวเตจาหปมังกโลสุตวาพุทธศาสนังเตสังปาตุละหูยานังอมนุสานาทัสนังยะเปเกสตามะกะขุงสหัสอาทานังอมันตลิงสตังเอเกสหัสสามังอมนุสานาทัสอเปเกนันตทะกังสุขีสารปาปุตตะอาสุงอันตัมจัตปันอายายาปจิตาจตุมาอามันตโตมันตยีสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกาย อภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุวรโสตตตาหัสสาคายะคะกุมากัปปิตวัตเวอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกาโมภิกขุนังสมันติวนาจัสหัสสาเขมาวัตตายะขานานัปโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกาโมภิกขุนังสมันติวนาสาตากีลาติสหัสสะ ยักขานานาโตโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกาโมภิกขุนังสมันติวนาอิเจตสาสหัสสะยักขานานาโตโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกาโมภิกขุนังสมันติวนา เวสามิตาปัจจสตายะขานานัปตโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกาโมภิกขุนังสมันติวนา กุมิโรราชหะอิโกเวปุตตสานิเวตยังพิญโยนังสตตหหัสสังยะขานังปยีรูปาสติกุมิโรราชคาหิโตโสปะคตมันติวานังปุริวัญจติสังราชาตาตาโสปสาตติขภานังอติปติมหาราชายาสติโตปุตตติตตะกโวยตุธรรมนามหาภลัยที่มันโตชิติมันโต วันนวันโตยาสติโนโมทมานังอภิกามุขนังสมันติวานังทักษิณันจติสังราชาคูเวโรตัปปตาตติกุมภาวานังอติปติมหาราชายาสติโสปุตตติตตะกโวมะกะโรยตมนามหาภลัยที่มันโตชิติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทมานังอภิกามุขนังสมันติวานัง ปัจจิมันทีสังราชา วิรูปักโขปัสสาตตินาคานังอติปติมหาราชายาสติโสปุตตติตตะกโวอิจนะมานามหาภลัยที่มันโตชิติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทมานังอภิกามุขนังสมันติวานังอุตารัญจติสังราชาโคเวโรอุตสาสตินาคานังอติปติมหาราชายาสติโสปุตตติตตะกโวอิจนะมานามหาภลัยที่มันโตชิติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทมานังอภิกามุขนังสมันติวานัง ปุริมาทีสังฆรัตโถทักษิณาวิรูตโกปัจฉิเมนาวิรูปโกกุเวโรตลังสีตังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพพมมนาอังคังสุอเนกติภวะไตเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนะทิกาสัทธามายาคุเกสุเวกุวิทูจวิโตโตสหจันนโลกามัตเตโตจักกินุ วัตถุนิมัตถุจะปนาโตโอมาวัญโยจะเทวตาสุโตจะมาตลิงจิตตเสโนจะคปโพนโรราชาชนสโพ อาคูปัญจติโขเจวัติมลุสุริยวัชสาเอเตจะเขจราชาโนคปภาสหราชูพีโมทมานังอภิกามุภิกุนังสมติวนัง อาถาคูนารัสสานาคาเวสาราสหตปกากามะสระ สัตตลาอาคูปายาคาสหายาติยาโมนาทาตลัทธาจะอาคูนาคายาสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมติวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิถาปคีวิทุทัจจโกเวตา เวหายาสาเต จะ วนามัชฌะปัตตาจิตตาสุวนาอิติเตสนามังพยยันตถานาคราชานามัตถิสุปนาโตเขมามาคาสีพุทโธสนายิวาจาหิปวะหายันโตนาคาปุปันโนสาวานังกังพุทธ ชิตาวชิราทัตเถนะสามุทังอสุราสิตาธาตโลวาสาวเสเตเทมันโตทะยัสสิโนกาลกัญชาอาทิตวังอสุราธานเวคัสสาปเวติติตุกุจิติจะปนาลาตุนมุจิสหัสกันจะปวิตวังสัพเพเวโร จะนามกาสันในตวาภริเสนังลาวุพัทธมุขบังสามโยธานิพัทันเตภิกขุสัมมันติวานัง อาโปจะเทสวาตวีจะเตโชวาโยตถาขโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมชยตาสาเมตตาปนุกาอาคูเทวายสัตติโนทัสเสเตทัตวากายาสเพนานังปฏิอิทิมันโตชิ ชุติมันโตวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันตังเวคูจะเทวาสหรีจะอาสมาจตุเวยามาจันทุ จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุระหิตาสุริยันสุปนิตาเทวาสุริยามาคูปุระหิตาสังขันตานิปุระหิตาอาคู มันทวะลาหกาวสุนาวาสโสเสโสสังโฆปะคันบุริตโกทัสเสเตทัตกายาสเพนานังปฏิเสมันโตชุติมันโตวันวันโตยาตติ โมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมติวานังอาทาคูสหภูเทวาทารามาเส ทิขาริวะอธิกาจารุชาจวิสราภูภานิภาสิโรวรุดาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนจกาสุเทยารุชิอากูอาโควาสวะเนชิโนทัสเสเตทัสวากายาสเพนาวัติโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมติ สามันามหาธรรมนามนุสามนุสุตมาคุสาปตุสิกาอากูอากูมโนปตุสิกาอาตากูหารโยเทวายโย เยจโลหิตวาติอารักขมหาปรักขะอาคูเทวายาสัตติโนทัสเสเตทัสกายาสเพนานังปฏิอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติวานังสุกาลุมหาลุนาอาคูเวคณาสาสห โวทาตาสุเรขาปโมคาคูเทวาวิจักขนาสมามัตตาหารัคาจามิตกาเจยสิโนทัสเสนาอากาปชุโนโยทิสาภวิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสเพนาวัตนิอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโมทมานังวิกามุงภิกขุนังสมันติวานังเขมิยาสุติยามาคตาจยาสัตติโนทัส คัมพิปการามาเสโถโจตินามาอาสวานิมาลติโนอาคูอาตาคูปาราเนมิตาทัสเสเตทัสสากายาสเพนานาวัติอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติวานัง ตันเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันิโน นามันวเยนะอาคันตุงเยจันเจตวิสาสหปวุตชาติมะพีรังโอคะปะตุนามาสวังทักเขโมคตาลังนาสังจันนังวะอติตาติตังสุภมาปรมัตโตจาปุตโตอิทิมโตสหสันโนปมโนติโสจะโสภะคะธรรมันติวะนัง สหัสพมโลกนังมหาพมทิติตติอุปปันโนชุติมันโต พิสมังกายโยยัสสสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปัจเจกัสสวาวติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวอภามะเกมาลเสนาภิกากามิปัสสะคันทัสสะมัติยา เอตะกันหันลัทธราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรตามาโวมุจิงทะโกจิงนังอิติตตะมหาเสโนกันหาเสนาเปสยิงปารินาตะละ มหาจักสลังกตวาเพระวังยะถาภวุสโกเมโห ทานายันโตภุ สวิชุโคตถาโสปัจจุทาวันติ สังกูโทอัสยังวัสเสตัสสะสัพพัญญายาวะกิตวาจตุมาตโตอมตยิสทาสาวเกสารเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาทะภิกขโวเตจะอาคปมะกะโลสุตวาพุทธสาสนังวิตาลาคาปะกะโมเนสังโลหัมปิอิติโยสัพเพวิชิตาคาตังคามาอัพยาติตายสัตติโนโตโมตันติสหปุเตหิตาวเกเตชเนสุตาติ บทสวดที่สิบ เอ็ด